สวัสดีครับผมพี่กีต้าร์นะครับร้านค้าต่างทุกอย่างนะครับผมก็วันนี้ อีกแล้วนะครับเครื่อง Wii นะครับเฮียมากันเต็มเลยนะครับมากันเยอะแยะเลยนะครับชุดนี้นะครับผมมันมีสีดำเข้ามาด้วยนะครับเป็นสีดำจริงๆแล้วจะราคาสูงกว่าสีขาวนะครับเพราะว่าเป็นสีที่เขาเป็นสี limited ออกมานะครับ ก่อนที่จะมีสีเป็นสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินอะไรประมาณนั้นออกมานะครับ ก็จะเป็นชุด limited แรกๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวตัวเครื่องนะครับผมมารีวิวโปรแกรมใหม่นะครับ ใหม่อีกแล้ว นะครับใหม่อีกแล้วนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับผมลง เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันมีอะไรมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมลงเกมไว้นะครับ39เกมเหมือนเดิมครับ แต่สังเกตได้นะครับว่าจะไม่มี นะครับไอโปรแกรมที่เราไม่ได้ใช้อ่ะพวกVmu หรือพวก Channel ต่างๆนะครับว่าพวก VShop อะไรพวกนี้คือมันไม่มีแล้วนะครับผมลบออกไปหมดแล้วนะครับประมาณ 4-5 โปรแกรมนะครับ แล้วก็ผมเอาพื้นที่ว่างตรงนั้นนะครับที่ผมลบออกไปประมาณ 4-5 โปรแกรมนะครับ เพราะยังไงโปรแกรมพวกนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมก็ลบออกไป จริงๆแล้วมันลบไม่ได้นะครับแต่ว่าผมหาวิธีลบจนได้นะครับแล้วก็ลบออกไปแล้วแล้วผมก็ใส่ Emulater ไปแทนนะครับซึ่งว่าในเครื่องจะมี Emulater ให้5ตัวนะครับก็จะมีเป็นนะครับเป็นของFamicom ครับหรือ NES นะครับแล้วก็เป็นของ Super นะครับหรือ Super Famicom นะครับก็SNES นะครับ แล้วก็มี Mega Drive ครับแล้วก็ N64 นะครับแล้วก็ GameCube นะครับ ถ้าสังเกตได้ GameCube นะครับผมจะลงเป็นตัวใหม่ให้นะครับตัวนี้จะใช้งานค่อนข้างดีกว่านะครับ แล้วก็ยังคงโปรแกรมเดิมอยู่นะครับก็จะเป็นพวกHomebrew นะครับก็Unpan นะครับแล้วก็ USB Loader นะครับตัวนี้ผมทำแปลงเล่น USB แล้วนะครับนอกเหนือจากพวกนี้แล้วยังมีเกมให้เล่นอีก39เกมในเครื่องนะครับคือคุณซื้อไปคุณไม่ต้องทำ USB ก็ได้นะครับแค่39เครื่องคุณเล่นไม่หมดแล้ว39เกมคุณเล่นไม่หมดแล้วนะครับ นี่ครับตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับถัดไปเลยนะครับจะเป็นเกมของ ในเครื่องทั้งหมดนะครับผมให้ดูนะครับ นับจากตั้งตรงนี้เลยนะครับเนี่ยแถวแรกเลยนะครับ1 2 3เลยนะครับ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ15เกมแล้ว นะครับ หน้าต่อไปนะครับ16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27นะครับ27แล้วนะครับ 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39นะครับ39เกมนะครับเล่นได้ทุกเกมนะครับผม test หมดแล้วนะครับ เพราะจริงๆแล้วตัว Channel พวกนี้นะครับบางที มันอาจจะไม่รองรับเครื่องบางโซนนะครับจริงๆมันมีหลายเกมมากมันมีเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นพันเกมเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมเอาไฟล์ทั้งหมดนะครับมา test ให้นะครับเพื่อที่จะเล่นได้ทุกทั้งหมดนะครับคือไม่ได้ลงสุ่มแน่นอนครับผม นะครับดังนั้นผมบอกเลยว่าชุดนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพมากนะครับ นอกจากมีเกมในเครื่องแล้วเล่น Emulater ได้แล้วนะครับยังเล่น USB ได้อ่านแผ่นได้อีกโอ้ยนะครับ ราคาสุดคุ้มมากนะครับเดี๋ยวผม ก็มารีวิวให้ดูนะครับ
ไปนั่งเล่นกับ พี่โจ้เบิร์ดชวนไปรับน้องนิว
นะครับนี้ผม มือไปเผลอกดออกมานะครับเป็นเกมเกมหนึ่งนะครับก็เข้าเกมให้ดูเลยนะครับ นะครับผมเล่นมือเดียวนะครับไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็เนี่ยครับ ใครสนใจนะครับสอบถามได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังรับลงเกมนะครับรับลงเกม Wii นะครับแล้วก็รับลง Emulater แล้วก็ยัง รับทำเกมลงเฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับสวัสดีครับ